งปรับองศาได้สำเร็จรูปนึกถึงบริษัท Tawanmetal นะครับรอบนี้ลูกค้ามากับขนาดทั้งหมด 6 บานเลยนะครับ6บานเนี่ยมาพร้อมกับจำนวนระแนงบานละ 3 เส้นเท่านั้นนะครับซึ่งความกว้างเนี่ยแค่ประมาณ 39 เซนเท่านั้นนะครับซึ่งรอบนี้มากับ 3 ขนาดเลยนะครับขนาดสูงสุดที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับคือขนาดเมตร30นะครับอันนี้คือขนาดเมตร20นะครับและนี่อันนี้คือขนาดเมตร10เซนนะครับแล้วก็อันนี้คือขนาดเมตร5เซนนะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจระแนงปรับองศาได้ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือลูกค้าอยากทำระแนงปรับองศาได้แค่ 2 เส้น หรือเส้นเดียวเนี่ยแล้วแต่ลูกค้า request เราทำให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับอยากให้ลูกค้าได้ดูว่าเนี่ยอันนี้ลูกค้าจะนำไปทำเป็นแนวนอนช่องแสงเหนือห้องน้ำนะครับถ้าลูกค้านึกไม่ออกว่าระแนงปรับองศา สำเร็จรูปของเราเนี่ยนำไปทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ด้านบนมาให้ลูกค้าได้ดูนะครับว่า นำไปตกแต่งแล้วมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับก็ลูกค้าลองดูครับสวยงามเปิดปิดลื่นไม้โอ๊กสามมิติจากบริษัท Tawanmetal นะครับจับคู่กับเฟรมเหล็กกัลวาไนซ์ GI นะครับทำสีดำหนานิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งมิล5เลยนะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อบริษัท Tawanmetal ได้เลยครับหรือที่ไลน์ Official ที่ @Tawanmetal ได้เลยครับขอบคุณครับ